อ่าสวัสดีนะครับเด็กนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับวันนี้ครูจะมาสอนสังคม ในระดับชั้นป .ห้า นะครับก็ ก่อนแรกเลยเนี่ย วันนี้ครูได้แจกก็มีนักเรียนบางคนก็ไปรับที่ ห้องที่โรงเรียนแล้วนะเราก็เว้นระยะห่างเอาไปแล้วก็ไปทำที่บ้านแล้วก็มาเรียนออนไลน์ นี่ตอนนี้เราก็จะมีสองเล่มนี้ นักเรียนก็น่าจะได้แล้วนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่อง สองเล่มนี้เนี่ยเราจะใช้คู่กัน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อันนี้วันพฤหัสนะครูอัดเอาไว้ช่วงเย็นๆหลังจากกลับมาจากโรงเรียนครูก็เตรียมการสอนเดี๋ยวครูจะ ในเวลาคาบออนไลน์เนี่ยครูก็จะใช้โปรแกรม ใช้โปรแกรม ไลน์ Meeting คุยกับพวกเราก่อน เช็คชื่อคุยกันบอกก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บแต่ปัญหาโปรแกรมนี้คือมันไม่สามารถอัดเก็บไว้ได้ เพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาร่วมเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าทำอะไรยังไง ดังนั้นครูจึงมีความคิดว่าครูจะอัดลงใน YouTube ไปก่อนแล้วเราสามารถคนที่ไม่ไม่สะดวกในเวลานั้นเนี่ยก็ได้ย้อนกลับไปดูได้ อ่าอ่าโอเควันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเลยครูพยายามจะรวบรัดเพื่อไม่ให้มันยาวคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวนักเรียนจะเบื่อ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้ครับ สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กสี่ประการแต่ก่อนที่จะมาเรื่องสิทธิเด็กเนี่ยครูจะมาแจ้งเป้าหมายการเรียนรู้ก่อนนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบเนี่ยนักเรียนจะมีความรู้จะได้รับความรู้ในเรื่องของ สิทธิเด็ก แนวทางการปกป้องคุ้มครองการละเมิดสิทธิเด็กพูดง่ายๆคือนักเรียนเป็นเด็กเด็กความหมายนี้คือเด็กก็คือยังเป็นเด็กชาย ยังไม่เป็นนายเราจะเป็นนายต่อเมื่อเราอายุสิบห้าปีบริบูรณ์ก็คือเป็นนาย นางสาวถูกต้องไหมตอนนี้เราก็ต้องเป็นเด็กชายก่อนเธอจะได้เป็นนายตอนมสองมสามหนึ่งเธอถึงจะได้เป็นนายนะครับนายอ่านี่ป ปห้าปห้าเลขที่หนึ่งก็ใครอ่ะปห้า อ่าอย่างเช่นปห้าก็นายฟิตรีแบบเนี้ยเธอก็ต้องอยู่มสองก่อนหรือมสามเนี่ยพอเธออายุครบสิบห้าเธอเป็นนายตอนนี้เธอเป็นเด็ก เด็กก็ควรจะรู้ในสิทธิพื้นฐานในตัวของเราเองจำเป็นมาก ไม่มีที่ไหนเขาสอนเลยหรอก ครูนี่แหละวิชาสังคมเนี่ยจะเป็นคนสอนในการ ที่เธอเนี่ยจะต้องรู้สิทธิขั้นพื้นฐานสี่ประการของตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เอาตัวรอดมีชีวิตรอดอยู่ร่วมในสังคมนี้ได้ไม่ถูกผู้ใหญ่หรือถูก ผู้ไม่หวังดี ที่เอาเปรียบที่ละเมิดเรา ที่ใช้แรงงานเราก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาดูเนี่ยว่าเธอมีสิทธิ์อะไรครับอันนี้เขาคุ้มครองตามกฎหมายเลยนะ อ่าอ่ะสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กสี่ประการหนึ่ง สิทธิ์ ในการมีชีวิตรอดครูเอาหัวข้อก่อนนะเดี๋ยวเราจะกลับมาตรงปลีกย่อย นักเรียนเนี่ยมีสิทธิ์ในการมีชีวิตรอดสอง สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองอ่าก็ปกป้องคุ้มครองสามสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนา สี่ สิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วม อ่ะคราวนี้กลับมาแรก อันนี้ตั้งแต่เธอเกิดเลย สิทธิ์ในการมีชีวิตรอด ตั้งแต่เธอเกิดมาเนี่ย เธอถูกปกป้องคุ้มครองแล้ว ได้รับการเลี้ยงดูให้อยู่รอด ไม่ว่าเด็กจะมีความผิดปกติทางด้านร่างกาย พิกลพิการแขนขา เพดานโหว่ แม่ก็ต้องเลี้ยงดูไปทิ้งไม่ได้ มีความผิดทางกฎหมาย อ่า นี่คือเขาคุ้มครองเธอตั้งแต่เธอเกิดแล้วนะ เธอต้องมีชีวิตรอด พ่อแม่ต้องเลี้ยงดู ถ้าพ่อแม่คนไหนทิ้งเด็กเห็นไหมก็เคยมีข่าวอยู่ ก็ถูกจับ อ่า พ่อแม่ก็ถูกจับมีความผิด เนี่ยครับ เพราะว่าเธอมีสิทธิ์ตั้งแต่เธอเกิดมาแล้ว เธอได้รับการปกป้องแล้ว กฎหมายกำหนดแล้ว พ่อแม่มีความผิดทันทีถ้าเกิดทิ้งลูก เหมือนในละครนะ ชีวิตจริงไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ในละครนี้ชอบมีแบบพวกคนจนไปทิ้งไว้หน้าบ้านคนรวยแบบนี้ เธอก็ดูบ้างใช่ไหมอ่ะ ต่อมา สอง สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง แน่นอนเธอยังเป็นเด็ก เธอสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก ทั้งในเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิ การคิดการอ่านการทำทั้งร่างกายสรีระเนี่ย เธอสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้ ผู้ใหญ่เขาโตกว่าเธอ ทางด้านความคิดและก็ร่างกาย คราวนี้เด็กก็ต้องได้รับการปกป้องเอาไว้ไม่ให้ถูกอะไรบ้าง เช่น เด็กต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ล่วงละเมิดทางเพศก็คือ ถูกทำมิดีมิร้าย ไม่ว่าจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงเนี่ย เราก็อาจจะเห็นข่าวบ้างที่โดนคนเมาไปล่วงละเมิดทางเพศ หรือโดนคนแก่หรือโดนใครเนี่ยทำอนาจารเนี่ย วิธีนี้วิธีรับมือนะครูสอนเราง่ายๆเอาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ อ่า วิธีรับมือง่ายๆ ให้ตะโกนเมื่อเธอถูกจับหรือเธอถูกลวนลามหรือเธอถูกล่วงละเมิดเนี่ย ให้ตะโกนดังๆ เธออย่านิ่ง พอตะโกนดังๆเขาจะตกใจแล้วเขาจะไม่กล้าทำอีกเลย อ่า อย่านิ่ง ถ้าเธอนิ่งเนี่ยแสดงว่าเธอยอม อันนี้ครูสอนเทคนิคให้นะ ครูเคยอ่าน ครูเคยอ่าน ครูเคยเข้าไปอบรมในเรื่องเกี่ยวกับเนี้ย อ่า ว่าต้องตะโกนแล้วเขาจะหยุด ถ้าไม่หยุด อ่า เราก็จับมือเขาไว้แน่นๆ แล้วก็ร้องเรียกให้คนช่วย ถ้าเกิดหนีได้ก็หนี อ่ะ ต่อมา การถูกทารุณกรรม ทำร้ายร่างกายทุบตี อย่างรุนแรงที่รุนแรง อ่า แน่นอนพ่อแม่เธอตีเธอได้อยู่แล้ว ครูก็ตีได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ที่ว่าตีแบบรุนแรงแบบ จนแตกเลือด จนใช้ไม้ตีอะไรจนแบบ บาดเจ็บอันตรายถึงร่างกายและชีวิตไม่ใช่ แต่ว่านี่เราพูดถึงกรณีที่บางทีถ้าเคยเห็นข่าวมีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรเนี่ย ที่ทำร้ายทุบตีเคยเห็นข่าวใช่ไหมอ่า นั่นแหละเด็กก็ต้องได้รับการช่วยเหลือ ก็นำตัวไปอยู่กับลุงป้าน้าอาไปอยู่กับพ่อแท้ๆหรือแม่แท้ๆเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยมีความบอบช้ำทางด้านร่างกายและจิตใจ อ่าต่อมาครับได้รับการคุ้มครองการใช้แรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี กฎหมายกำหนดนะ เธอจะห้ามจ้างนะ ห้ามจ้างเด็กที่ต่ำกว่า สิบห้า ปีทำงานแรงงาน งานแรงงานนี้ไม่ไม่ใช่ว่าพอเธอปุ๊บหัวหมอเลย ครูครับ แบบนั้นแม่ผมใช้แรงงานผมล้างจานแบบนี้อ่าแสดงว่าเธอหัวหมอแล้วไม่ใช่ อันนั้นเขาเรียกว่าการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระหน้าที่พ่อแม่ ไม่ใช่ว่าเธอไปช่วยล้างจานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แล้วเธอบอกว่าแม่ใช้แรงงานเด็กผมอายุไม่ถึงห้าปีคนละเรื่องกัน เราพูดถึงโรงงานอ่าอย่างเช่นโรงงานเนี่ยโรงงานใหญ่ๆเนี่ยใช้แรงงานที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยผิดกฎหมายนะทำไมถึงผิด มันจะไปสอดคล้องกับข้อนี้อ่าเพราะ สิบห้า ปีเด็กยังต้องเรียนหนังสืออยู่ จะไปทำงานแรงงานไม่ได้ ถูกต้องไหมอ่าสิบห้า ปีเนี่ยเด็กต้องเรียนหนังสืออยู่ ต้องอยู่อย่างน้อยคือขั้นพื้นฐานถ้าบังคับคือต้องจบชั้นม สาม ตอนอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี จะไปทำงานอยู่ไม่ได้ นายจ้างคนไหนไปรับเด็กคนนั้นทำงานครับ ผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีเลยครับอ่าเสียค่าปรับ อาจจะถึงขั้นติดคุกเลยก็ได้ ถ้าใช้แรงงานเด็ก ยิ่งแรงงานเด็กที่ใช้ร่างกายแบบไม่สามารถให้เขาเนี่ยพัฒนากล้ามเนื้ออย่างที่ถูกที่ควรอ่ะต่อมา สาม ได้รับการคุ้มครองปกป้อง การถูกผู้ใหญ่ล่อลวงให้กระทำความผิดยกตัวอย่างเลย หลอกเด็กให้ไปส่งยาแบบนี้เด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกบางทีบอกเออเออเอาไปส่ง เอาไปส่งเนี่ยตรงนี้หน่อยเด็กเอาค่าขนมไปยี่สิบเด็กไม่รู้เรื่อง เด็กเมื่อตำรวจจับปุ๊บสมมุติว่าจับเด็กได้เนี่ยเด็กจะได้ปกป้องเพราะเด็กไม่มีความผิดเด็กไม่รู้ถูกล่อลวงเขาจะสืบอ่าเขาจะสืบว่าเนี่ยใครล่อลวงมาเขาก็ไปจับผู้ใหญ่คนนั้น เด็กจะได้รับการปกป้องคุ้มครองในเรื่องตรงนี้อ่านี่คือพูดถึงเมื่อเธออายุต่ำกว่าสิบห้านะถ้าเธอเกินสิบห้านะกฎหมายคนละแบบนะครับ เธอจะถูกเรียกเป็นเยาวชนแล้วก็มีติดคุกเหมือนกันนะแต่เกิดเธอยังต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยอ่ากฎหมายเขายังปกป้องคุ้มครองอยู่ ยังถือว่าเธอเป็นเด็ก เธอยังได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานสี่ประการนี้อยู่ แต่เมื่อไหร่เธอเกินสิบห้านะ เธอมีความผิดทางกฎหมายนะ ติดคุกเด็กเหมือนกันนะเขาเรียกว่าคุกคุกอะไรดัดสสถานดัดสันดานเยาวชนอ่าก็มีอยู่ ก็ไปเรียนหนังสือที่แน่น ไปกินนอนที่แน่น คล้ายๆว่าเป็นคุกเด็กอ่ะเขาเรียกกันแบบนี้ภาษาชาวบ้านนะ ถ้าเธอเกินสิบห้าปีแล้ว ถ้ายังไม่เกินก็ยังได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่ โอเคสามเอยยืนด้านนี้น่าจะเห็นกว่านะสามสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาพัฒนาคือพัฒนาแบบนี้ต้องได้รับการศึกษาเมื่ออายุครบเจ็ดปี พูดง่ายๆคือพ่อแม่มีความผิดนะ ถ้าลูกอายุเจ็ดปีแล้วไม่ส่งเข้าเรียนป หนึ่งเนี่ย อนุบาลหนึ่ง สอง อนุบาลสอง สามไม่เป็นไรเขาไม่ว่ากัน แต่เมื่อเด็กครบเจ็ดปีอ่ายังไม่ส่งลูกเข้าเรียนเนี่ยพ่อแม่มีความผิดนะ ถือว่า อ่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย เด็กต้องได้เรียนหนังสือและเมื่ออายุเจ็ดปีอย่างน้อยเข้าป หนึ่ง ต่อครับและได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปีเนี่ยที่ครูบอกเนี่ยสิบห้า ปี อ่าเนี่ยมันสอดคล้องห้ามใช้แรงงานเด็ก เพราะเด็กต้องไปเรียนหนังสือ สิบห้า ปีนี้คือตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยจนถึงม หก และตรงนี้เนี่ยรัฐเราให้เรียนฟรีด้วย สิบห้า ปี เหมือนโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนสกอมเราเนี่ยเห็นไหมค่าเทอมพ่อแม่เธอก็ไม่ต้องเสียที่รัฐบาลเป็นคนอุดหนุน เป็นคนจ่ายค่าเทอมให้เธอ อ่ารัฐบาลเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินจากภาษี ภาษีของคนที่มีรายได้ อ่าอย่างเช่นครูเนี่ยก็เสียภาษีเขาว่าภาษีเนี่ยเป็นรายได้ของรัฐก็มาจ้างครู อ่าก็มาจ้างครูเอามา เอามารักษา สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเอามาแบบนี้นะครับ เอาไปสร้างหนุนเอาไปสร้างโรงเรียน เอามาเสียค่าใช้จ่ายในการศึกษาให้แก่เด็กในประเทศเพื่อประเทศพัฒนา เพราะเขาถือว่าเด็กในวันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า อ่ะ ต่อมา สี่ อ่าต้องยืนทางนี้ครูลืมทุกที ไม่งั้นหลุดกล้อง <laughs> หลุดเฟรม สี่ สิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมตามตัวเลยมีส่วนร่วม เด็กต้องได้รับการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็ก ก็คือไม่ใช่แสดงความคิดเห็นเรื่องผู้ใหญ่นะไม่ใช่ ไม่ใช่แสดงความคิดเห็นว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้นั้นไม่ได้ไอ้นั้นคนละเรื่องกัน แต่ต้องเป็นผลกระทบต่อเด็กเกี่ยวเด็กโดยตรง เด็กต้องได้พูดอ่าครูยกตัวอย่างเช่น พ่อกับแม่จะแยกทางกัน พ่อจะเอาแม่จะเอาตกลงกันไม่ได้ รู้ไหมศาลจะฟังเด็ก เด็กจะอยู่กับใคร นี่ครับนี่กรณีตัวอย่างที่ครูพูดยกให้ฟัง ถ้ากระทบต่อตัวเด็กเนี่ย เด็กต้องมีส่วนร่วมในแสดงความคิดเห็น ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ตัดสินใจ ไม่ใช่พ่อเอาหรือแม่เอา ต้องฟังลูก อ่านี่ยกตัวอย่างนะ อ่ะต่อมามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านสังคม และอารมณ์ นี่ครูยกตัวอย่างการไปทัศนศึกษา เธอไปเนี่ย เธอก็ได้อยู่กับเพื่อน ก็คือด้านสังคม ได้การใช้ชีวิต ด้านอารมณ์ สนุกเฮฮา แต่ถ้าเกิดผู้ปกครองเนี่ย ไอไหนอันไหนก็ไม่พาไปเลยให้ลูกอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านกลายเป็นเด็กเก็บกด กลายเป็นเด็กเข้ากับเพื่อนไม่ได้ อ่า สุดท้ายครับ พอโตไปครับ ก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือทำงานร่วมผู้อื่นได้ ก็คือเป็นคน เป็นคนที่เข้าสังคมไม่ได้ เพราะว่ามันสืบเนื่องมาแต่เด็กๆนี่แหละ พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้สำคัญนะ ก็เวลาไปทัศนศึกษาเนี่ยครูก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ไปทุกคน ยกเว้นคนที่มีภารกิจอะไรจริงๆที่ไปไม่ได้หรือมีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้เราค่อยว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวกันไปเป็นเคสๆไปอ่าแต่ใครที่ปกติดีนะครับ ไม่มีภาระอะไรต่างๆเนี่ยสมควรไปร่วมกิจกรรมต่างๆครับ มันพัฒนาทางด้านสังคมการอยู่ร่วมผู้อื่นอ่าแล้วก็อารมณ์ทำให้เธอไม่เก็บกดทำให้เธอมีความสนุกสนานร่าเริงตามวัยอ่ะโอเค กรณีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กเนี่ยจะมีอยู่หน้าห้าสิบเจ็ดครูลืมบอก นี่ป ห้า เราจะทำแบบฝึกหัด นี่นะครับเล่มนี้นะครับเราจะทำแบบฝึกเล่มนี้ หน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกโดยใช้หนังสือเรียนหน้าห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ดมาตอบ คำถามใช้หนังสือเรียนเนี่ย ไอ้นี่ครูย่อเป็น mind mapping อ่าเธอก็เคยเรียนกับครูแล้วตอนป สี่ เธอรู้อยู่ว่าเราเรียนกันแบบไหนแล้วเราก็มาสรุปทำแบบนี้อ่าก็ ก็เรียนกันแล้วครูว่าพวกเราก็เข้าใจได้ง่ายนะเราเรียนแบบนี้มาป สี่ พวกเธอก็เรียนครูแล้วป ห้า นี่ก็ยิ่งง่ายสะดวกเร็วขึ้นอ่ะ มาดูแบบฝึกหัดเลยง่ายๆเลย เพื่อความรวดเร็วหน้ายี่สิบห้าอ่าหน้ายี่สิบห้า อ่าหน้ายี่สิบห้า อ่านี่หน้ายี่สิบห้านะนักเรียน เขาบอกว่า นำสิทธิพื้นฐานของเด็กเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนี่เหมือนในกระดานเลยที่ครูมี mind map สิทธิในการมีชีวิตรอดสิทธิจะมีส่วนร่วมสิทธิได้รับการปกป้องสิทธิรับการพัฒนาเห็นไหมสี่ข้อแล้วเธอดูภาพเลย อ่าว่าเนี่ยมันพอดีเลย ก็มาดูครับอ่าครูชี้นำภาพแรกแล้วกัน เธอคิดว่า ภาพนี้น่าจะเป็นสิทธิ์อะไร ในการมี อ่ามีการมีชีวิตรอดกันเนี่ยครับก็สิทธิ์ในการมีชีวิตรอดพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูจะทิ้งลูกไม่ได้ส่วนนี้เขาก็ทำอะไรกับเพื่อนเนี่ย อ่า ในการมีอะไรแบบเนี้ยเนี่ยในการมีอะไร หลายๆคนเหมือนท่านศึกษาเนี่ยไปเที่ยวเล่นทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย อ่าก็ดูเอาครับว่าเป็นอะไร พอต่อมาครับนี่มีผู้ใหญ่มาเหมือนไปเขกหัวเด็กหัวปูนเลย ผู้ใหญ่คนนี้ก็มาออกมาปกป้องเลยก็ตรงกับอะไรก็มีอยู่ในนี้อ่าเป็นอะไรสิทธิอะไรอ่าไม่ยาก ต่อไปนี่เขากำลังทำอะไรอยู่เรียนหนังสือ อ่าเนี่ยเรียนหนังสือก็ได้รับอะไร การอะไร อ่าง่ายๆไม่ยากพวกเราก็ทำเอาสี่ข้อนี้มาตอบโอเคอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ไม่ยากเหมือนกันเขาบอกให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และกากากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง มองเห็นไหม อ่า อ่านี่อ่ามาดูครูช่วยสัก สองข้อแล้วกัน แล้วที่เหลือเดี๋ยวเธอทำข้อไหนที่ถูกเธอขีดถูกข้อไหนที่เธอว่าผิดก็กาผิดมันก็อยู่ในสี่ตัวนี้ครับครูว่าอธิบายหมดละ อ่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องและคุ้มครองถูกไหมหัวข้อนี้ง่ายมากก็ถูกแน่นอนก็ ขีดถูกแล้วมาดูข้อสอง นี่นี่ผู้ใหญ่ให้เด็ก ขายยาเสพติดเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก ใช่ไหมเออก็ถูกนะก็ผู้ใหญ่ให้เด็กขาย ยาเสพติดเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิเด็กก็ถูกก็ถูกแล้วก็ขีดถูกอ่าเดี๋ยวครูมาหาข้อผิดบ้าง นี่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  ข้อหกเด็กไม่มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มีผลกระทบต่อตัวเด็กเองต้องให้ผู้ใหญ่เป็น ผู้ตัดสินใจแทนนะนี่ข้อนี้เนี่ยในการมีส่วนร่วมเลยครูเพิ่งสอนเห็นไหมข้อนี้ผิดนะถ้าเกี่ยวกับตัวเด็กครูอธิบายฟังแล้วว่าเด็กต้องได้รับการตัดสินใจยกตัวอย่างเช่นพ่อกับแม่แยกกันแล้วเด็กต้องไปเลือกอยู่กับใครเนี่ยผู้ใหญ่ตัดสินใจไม่ได้เด็กต้องเป็นคนเลือกมีส่วนเพราะมีความเกี่ยวข้องกระทบต่อตัวเขาโอเคที่เหลือตรงนี้ทำเองไม่ยากคราวนี้มาดูตรงนี้ครับตอนที่สอง ยกตัวอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปกป้องคุ้มครองเด็ก ในประเทศไทยพร้อมบอกหน้าที่ของหน่วยงานนั้นมาหนึ่งตัวอย่างคือหน่วยงานอะไร อ่าครู เขียนดอกจันเอาไว้แล้วมา นี่ไง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องคุ้มครองเด็กหน้าเท่าไหร่ครับหน้าห้าสิบเจ็ดอ่าเปิดหน้าห้าสิบเจ็ดเลย เปิดหน้าสิบเจ็ดเลย จริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนมันมีหลายหน้ามาก เนื้อหามันมีตั้งแต่หน้าห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบเจ็ดแต่ครูก็อ่านแล้วก็สรุปให้เราเป็น mind mapping แบบสั้นๆนะเหมือนกับที่เราเรียนมาเนี่ยเนี่ย แล้วส่วนในการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่หน้านี้เลย เธอก็ไปดูหน้าห้าสิบเจ็ด อ่ามาดูหน้าสิบเจ็ด นี่เธอก็เลือกมาเลยนี่คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วก็ตอบคำถามของนั้นนะครับนี่ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถาบันครอบครัวอ่าแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็ร่วมมือกันแบบนี้หรือจะเอาข้อนี้หรือจะข้อนี้ก็ตอบ เข้าใจนะในหน้าหน้าในในส่วนของ ตรงข้อนี้ครับ นี่ในส่วนข้อนี้มีคะแนนด้วยนะเนี่ยห้าคะแนน ตรงนี้ด้วยสิบคะแนนเห็นไหม คราวนี้ โอเค เรียบร้อยนะ อ่ะ เอาสองหน้านี้พอ คราวนี้ครูขอสรุปเลยนะครูอยากจะให้คลิปมันอยู่สักสิบห้า ไม่เกินยี่สิบนาทีประมาณนั้นแหละครูอยากให้มันอยู่ช่วงสิบห้า ยี่สิบครูเลยพยายามรวบรัดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป ไลน์มีตก่อนอ่ะก็ ก็สรุปกันว่าเราเนี่ยก็หลังจากที่ ไลน์ meeting กันแล้วแล้วครูจะส่งคลิปนี้ให้เราดูเพิ่มเติมเผื่อที่เพื่อนบางคนเนี่ยที่ยังไม่ได้เรียนก็ได้กลับเข้าไปดูได้ นะครับก็ ใครที่ไม่ได้เอาหนังสือ ทั้งสองเล่มนี้ก็ไปเอาได้ นะครูฝากไว้ที่ครูไพศาลกับครูหำมะไว้แล้ว พวกเธอเข้าไปเอาไม่ไม่ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเธอทำไม่ได้ คราวนี้พอเธอไปเอาแล้วปุ๊บเธอมาดูคลิปย้อนหลังได้ที่ครูอัดเอาไว้เนี่ยใน YouTube ช่องครูอ่าเดี๋ยวครูก็ส่งลิงก์แปะไว้ในกลุ่มวิชาวิชาสังคมป .ห้า นะอ่าสุดท้ายนี่ครูก็ฝากว่าพวกเราทุกคนนะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็เวลาไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะ วันนี้ครูไปแจกหนังสือก็เห็นหลายคนไม่ใส่ครูก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน อ่าแล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพในสภาพการโควิดแบบนี้เนี่ยนักเรียนต้อง เรียนแบบออนไลน์ไปก่อน นะ เรา รอจนกว่าโควิดเนี่ยจะหายไปก่อนรัฐบาลประกาศให้เปิดเรียน เราถึงจะได้กลับมาเรียนในชั้นเรียนในโรงเรียนเหมือนเดิม ครูก็อยากเจอนักเรียนเหมือนกัน สอนในห้องสนุกกว่าสอนออนไลน์แน่นอน แต่ในเมื่อ ปัญหามันเกิดเราก็ต้องแก้กันไป นะ โอเคงั้นครูขอจบการบรรยายเท่านี้นะ โอเค สวัสดีครับ